มนุษย์เรามักจะสัมผัสโลหะหนักในแต่ละวันโดยไม่ค่อยรู้ตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะกั่ว ปรอท แคดเมียม สารหนู โลหะหนักเหล่านี้ล้วนแต่ปนเปื้อนจากอาหาร น้ำดื่ม เครื่องสำอาง หรือแม้แต่ในอากาศ ถ้าเรารับสารพวกนี้เพียงเล็กน้อย ตับไตปอดของเราก็จะยังพอรับไหว สามารถขับสารเหล่านี้ออกได้ตามธรรมชาติ แต่ในปัจจุบันนะคะ คุณก็รู้ว่าอาหารที่มนุษย์เรากินนั้นเป็นยังไง อาหารทุกวันนี้ห่างไกลคำว่าธรรมชาติมากขึ้นเรื่อยๆ มีอาหารแปรรูปมากมายให้อร่อยดูน่ากิน เก็บได้นานขึ้น ซึ่งพวกนี้แหละที่จะมาขัดขวางการขับสารพิษตามธรรมชาติของร่างกาย โลหะหนักเหล่านี้จะสะสมอยู่บริเวณระบบประสาทส่วนกลางและกระดูก การได้รับโลหะหนักอาจไม่ได้มีอาการในทันที แต่เมื่อสะสมไปนานๆ ร่างกายจะเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าง่าย ปวดกล้ามเนื้อ ปวดตามข้อ ปวดหัว มึนงง หรือปวดท้อง ดังนั้นในคลิปนี้จะมานำเสนออาหาร 10 อย่าง ที่จะช่วยขับโลหะหนักออกจากร่างกาย อย่าลืมฟังให้ครบ 10 อย่างนะคะ คุณจะได้รู้ว่าคุณกินอะไรเป็นประจำได้บ้าง เพื่อที่ร่างกายจะได้ไม่สะสมโลหะหนักมากเกินไป อาหารชนิดที่ 1 เรียกว่าสาหร่ายคลอเรลล่า เป็นสาหร่ายน้ำจืดเซลล์เดียว ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งโอเมก้า 3 ธาตุเหล็ก และวิตามิน B12 ของชาวมังสวิรัติ สาหร่ายคลอเรลล่าจะช่วยให้ร่างกายดีท็อกซ์โลหะหนักออกมา โดยเฉพาะโลหะหนักที่สะสมอยู่ที่สมอง ผนังลำไส้ กล้ามเนื้อ เอ็น เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน และกระดูก เนื่องจากสาหร่ายตัวนี้มีระดับคลอโรฟิลล์ที่สูงมาก นอกจากการขับโลหะหนักแล้วยังลดการอักเสบ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ปรับปรุงระดับคอเลสเตอรอล และน้ำตาลในเลือด สาหร่ายชนิดนี้บ้านเราอาจจะหายากนะคะ แต่เราก็สามารถหาอาหารที่มีคลอโรฟิลล์สูงเหมือนกันมาทดแทนได้ นั่นก็คืออาหารชนิดที่ 2 ได้แก่ผักชี ผักชีมีระดับคลอโรฟิลล์ที่สูงเช่นกัน จากการศึกษาในประเทศเยอรมันนะคะ พบว่าในปัสสาวะของผู้ที่กินผักชี เจอสารตะกั่ว ปรอท อลูมิเนียมเพิ่มขึ้นอย่างมาก ไม่ใช่ว่ามีสารพวกนี้ในผักชีนะคะ แต่ว่าผักชีช่วยขับสารพิษพวกนี้ออกจากร่างกาย อาหารชนิดที่ 3 คือสาหร่ายสไปรูลิน่า หรือสาหร่ายเกลียวทอง สาหร่ายเกลียวทองมีโปรตีนถึง 55-70% อีกทั้งยังมีเบต้าแคโรทีน วิตามินเค และวิตามินบีหลายชนิด และเช่นเดียวกันกับสาหร่ายคลอเรลล่า คือสาหร่ายเกลียวทองมีคลอโรฟิลล์ที่สูงมาก ก็จะสามารถช่วยขับสารพิษออกจากกระแสเลือด แถมเพิ่มภูมิคุ้มกันอีกด้วย อาหารชนิดที่ 4 ขมิ้น ขมิ้น มีสารพฤกษเคมีที่เรียกว่าเคอร์คูมิน เครื่องเทศมหัศจรรย์นี้สามารถต้านการอักเสบรวมทั้งล้างพิษในร่างกายได้ อาหารชนิดที่ 5 ขิง ตามปกติแล้วอย่างที่เรารู้กันนะคะ ขิงจะช่วยลดอาการท้องอืด ปรับปรุงการย่อยอาหาร ทำให้ร่างกายขับสารพิษได้ง่ายขึ้น จิงเจอรอล เป็นสารออกฤทธิ์ในขิง ถูกใช้มานานนับพันปี เพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยและบำรุงสุขภาพ จิงเจอรอลเป็นสารต้านการอักเสบตามธรรมชาติ และกำจัดสารอนุมูลอิสระ อาหารชนิดที่ 6 คือผักใบเขียวทุกประเภท การเพิ่มผักใบเขียวในอาหารทุกมื้อเป็นการสนับสนุนร่างกายให้ขับพิษออกได้ตามธรรมชาติ ผักใบเขียวที่เด่นๆเลยนะคะ ก็คือผักโขม คะน้า ใบมะรุม อัลฟาฟา พาสลีย์ ผักเหล่านี้นะคะ สารอาหารครบเลยทั้งธาตุเหล็ก แคลเซียม โพแทสเซียม แมกนีเซียม แถมยังมีกากใยทำให้ร่างกายขับพิษได้ดีขึ้น อาหารชนิดที่ 7 บีทรูท บีทรูทช่วยกระตุ้นเอนไซม์ในตับและเพิ่มน้ำดี ทำให้ตับกรองสารพิษออกในขณะย่อยอาหาร นอกจากนี้ บีทรูทยังมีเบต้าเลนและไฟโตนิวเทรียนต์ที่ช่วยลดการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงในการเสียหายของตับ อาหารชนิดที่ 8 กระเทียม นอกจากจะมีประโยชน์ต่อหัวใจแล้ว กระเทียมยังช่วยดีท็อกซ์ร่างกายด้วย อัลลิซินในกระเทียมช่วยส่งเสริมการผลิตเม็ดเลือดขาว ต่อสู้กับสารพิษ แถมกระเทียมยังเป็นแหล่งของกำมะถัน ช่วยเพิ่มการผลิตกลูตาไทโอนในตับ เพื่อกรองโลหะหนัก เช่นตะกั่วและสารหนู อาหารชนิดที่ 9 บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ขึ้นชื่อเรื่องต้านอนุมูลอิสระสูง เมื่อเรารับโลหะหนักเข้าร่างกาย จะเกิดอนุมูลอิสระและเร่งความเสื่อมความชรา แต่เมื่อเราเพิ่มการกินบลูเบอร์รี่ในแต่ละวัน จะทำให้ร่างกายฟื้นฟูจากความเสียหายที่เกิดขึ้นจากโลหะหนักได้ อาหารชนิดที่ 10 ได้แก่กรดอินทรีย์ หรือ organic acid เช่น acetic acid หาได้ในกลุ่มน้ำส้มสายชูหมักที่นิยมกินกันนะคะ ก็คือ apple cider vinegar ส่วน citric acid และ ascorbic acid หาได้จากผลไม้ต่างๆ lactic acid หาได้จากอาหารจำพวกผักดอง แตงกวาดอง จริงๆแล้วผักดองมีประโยชน์นะคะ แต่ว่าควรทำเองค่ะ สรุปคือ organic acid ที่นำมาพูดในที่นี้ ได้แก่ acetic acid citric acid ascorbic acid และ lactic acid ทีนี้เรามาดูกันว่าคนที่รับสารโลหะหนักเข้าร่างกายเยอะๆจะเป็นยังไง อย่างแรกนะคะ อาจทำให้เกิดความผิดปกติของทางเดินอาหารไปจนถึงไต ระบบประสาทผิดปกติ มีร่องรอยที่ผิวหนัง หลอดเลือดเสียหาย ภูมิคุ้มกันลดต่ำลง พิการแต่กำเนิด และปิดท้ายด้วยการเพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็ง ทีนี้โลหะหนักเข้าร่างกายได้อย่างไรบ้าง สารตะกั่วจากท่อไอเสียรถยนต์ แน่นอนว่าอยู่ในอากาศ แต่ที่คนเราคิดไม่ถึงคือสารนี้สามารถปนเปื้อนในดิน ทำให้อาหารและน้ำดื่มของเรามีสารตะกั่วได้ สารหนูพบมากในข้าวสาร ซีเรียล สารประหลอดพบมากในอาหารทะเล ปลาทูน่า ปลาแมคเคอเรล นอกจากนี้เทอร์โมมิเตอร์และสารอุดฟันบางชนิดก็มีสารประหลอดเช่นเดียวกัน แคดเมียมสามารถเข้าร่างกายเราได้พร้อมๆกับควันบุหรี่ อาหาร และน้ำ และแคดเมียมยังมีมากในถ่านที่ชาร์จได้ด้วยนะคะ แต่แคดเมียมเป็นสารที่ถ้าเข้าร่างกายแล้วก็จะอยู่ไปตลอด อลูมิเนียมจะอยู่ในอาหารแปรรูป สารเติมแต่งในอาหาร ฟอยล์ห่ออาหาร น้ำดื่ม และผักจากดินที่ปนเปื้อน หลังจากฟังจบแล้วอย่าเพิ่งคิดว่าแบบนี้จะทำอะไรได้ ยังไงก็ต้องกินต้องดื่ม จะไปเลี่ยงได้ยังไง ไม่ต้องกังวลนะคะ ย้ำอีกครั้งว่า ส่วนมากร่างกายจะขับออกได้เอง ถ้าไม่รับปริมาณมากหรือติดต่อกันนานเกินไป แล้วอย่าลืมกินอาหารที่บอกไปข้างต้นเป็นประจำ เพื่อช่วยให้ร่างกายขับโลหะหนักได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ หากใครชอบคลิปสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามสุขภาพดีรีวิว สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ